แต่ฉันเอง ชัดเจนในความรู้สึก ที่มี ให้เธอ อย่าพบกันเลย ไม่ใช่เรา แต่เป็นเธอและเขา ที่เรา รู้ดี แค่ช่วงเวลานี้ แค่ตอนนี้เท่านั้น ที่ เรายังอยู่ด้วยกัน ที่ฉันนั้นได้มีเธอ แม้เส้นทางเป็นทางความรักของเราไม่ชัดเจน แต่ฉันเอง ชัดเจนในความรู้สึก ที่มี ให้เธอ ชัดเจนแค่ไหนฉันแค่ไหน ชัดเจนแค่ไหน ชัดเจนแค่ไหน แค่ไหน เธอจะรู้ไหม รู้ไหม มีแต่ฉันที่เข้าใจ มีเธอ ชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม เธอจะรู้ไหม มีแต่ฉัน ที่เข้าใจ มีแต่ฉันที่เข้าใจ ชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม เธอจะรู้ไหมเธอจะไหม ชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม เธอจะรู้ไหม เธอจะไหม ชัดเจนแค่ไหน เธอจะรู้ไหม ชัดเจน ชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม ฉันชัดเจนแค่ไหน ชัดเจนแค่ ไหนเธอจะรู้ไหม ว่าฉัน ชัดเจนแค่ ไหนเธอจะรู้ไหม ชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม ว่าฉันนั้น ว่าฉันนั้น คิดได้ทุกอย่าง แต่สิทธิ์ของฉัน ไม่เคยมี ฉัน เป็นแค่เพื่อนกัน อย่าพบกันเลย ไม่ใช่เลย เป็นเธอ ไม่ต้อง เรา รู้ดี แค่ช่วงเวลานี้ แค่ตอนนี้เท่านั้น อยู่ด้วยกัน ที่ฉันได้อยู่เคียงข้างเธอแม้เส้นทาง ความรักของเรา เราไม่ชัดเจน เจนไม่ชัดเจน แม้เส้นทาง ของเราไม่ชัดเจนแต่ฉันเอง ชัดเจนในความรู้สึก ที่มี ให้เธอ ชัดเจนแค่ไหน เธอจะรู้ไหม ว่าฉันนั้น มากมายแค่ไหน แค่ไหน มากมายแค่ไหน เธอจะรู้ไหม ไหม รู้สึกไหม ไหม ว่าคนคนนี้ รัก
ไปนอนท่าน
อะไร คนคนนี้ คนคนนี้ ยังไม่ได้ร้องเลย
ยิน เขินอะไรอ่ะ
เขินอย่าแซวดิ แม้เส้นทางความรักของเราไม่ชัดเจน แต่ฉันเองชัดเจนในความรู้สึก ที่มี ให้เธอ ชัดเจนแค่ไหนอันนี้ทำต่อคอร์ดไม่ถูกชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม ว่าคนคนนี้
ไหนลองร้องเมโลดี้มาดิ อะไรนะก่อน
มีเธอ เธอ
เป็น68เหรอ
เหรอ ไม่น่าใช่นะ เธอ
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
ชัดเจนแค่ไหน
ชัดเจนแค่ไหน
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้แสดงว่า68แน่เลย
68แล้วเนี่ย
ชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม
อ่ะ
ไม่ใช่แหละ
ก็ถูกแล้วเนี่ยมันต้องเป็นดี
ชัดเจนแค่ไหน มากมายแค่ไหน
ชัดเจนแค่ไหน
เธอจะรู้ไหม
เอาไง
ชัดเจนแค่ไหนแล้วไงต่อ
เธอจะรู้ไหม
เธอจะรู้ไหม
นี่ยังตอบไม่ถูก
ชัดเจนชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม
นี้ รักเธอเท่าไร
โอ้ ท้ายถ้าเธอต้องไป
ไม่เอาแล้วดิ
ไม่ขอไม่โทษอะไร อย่าขอสิ่ง
อย่าพบกันเลยไม่ใช่เรา อันนี้ตอบไม่ถูกแต่เป็นเธอเขา
เอาลองเมโลดี้ให้หน่อยเดี๋ยวร้องให้
ที่เราก็รู้ดี
เดี๋ยวร้องให้ ร้องเมโลดี้ให้หน่อย
อย่าพบกัน อย่าพบกันเลยไม่ใช่เรา แต่เป็นเธอและเขา ที่เราก็รู้ดี แค่ช่วงเวลานี้แค่ตอนนี้เท่านั้นที่เรายังอยู่ด้วยกัน ที่ฉันนั้นได้เคียงข้างเธอแม้เส้นทาง
ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวเล่นให้
แม้เส้นทางเส้นทางความรักของเรา ไม่ชัดเจน
เบนเขียนผิด
แม้เส้นทาง
ว่าอะไรเส้นทางความรักของเรา ไม่ชัดเจน นี่แล้วกัน
แม้เส้นทาง
เส้นทางความรักของเรา ไม่ชัดเจ
เดี๋ยวก่อนนะ
น
แม้เส้นทางเส้นทางความรักของเราไม่ชัดเจน
นี่ปะ
แม้เส้นทาง
มันต้องเล่นกับคีย์บอร์ด
ลองดู
แม้เส้นทางเส้นทางความรักของเรา ไม่ชัดเจน
มันเป็นเพี้ยนปะ
แต่ฉันเพี้ยนดิคอร์ดมันเพี้ยนนะ
แม้เส้นทางเส้นทางความรักของเรา ของเราของเราแม้เส้นทางเส้นทางความรักของเรา ไม่ชัดเจน ติด
ชัดเจนในความรู้สึก ที่มีให้เธอ
อ๋อ
แม้เส้นทางเส้นทางความรักของเราเราไม่ชั เจนแต่ฉันเอง
ชัดเจนในความรู้สึก ที่มี ให้เธอ ตึกตึกตึกเอตึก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 ชัดเจนแค่ไหน
ตอนแรกมันไม่เป็นร้องตอนแรกมันเป็น4 4อ่ะแล้วทำไมตอนนี้มันเป็น6 8อ่ะ ทำไมตอนนี้เป็น6 8ไม่เส้นทาง พูดตรงไหน อย่าพบกัน
เหมือนท่อนนี้มันไม่เข้า
กันนะลองดิ
พบกันเลยไม่ใช่เรา
ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวเล่นให้
แต่เป็นเธอและเขา
เนี่ย 6 8นะ
ที่เรา รู้ดี แค่ช่วงเวลานี้แค่ตอนนี้เท่านั้นที่เรายังอยู่ด้วยกัน ที่ฉันนั้นได้เคียงข้างเธอแม้เส้นทางเส้นทางความรักของเรา ไม่ชัดเจนแต่ฉันเอง ชัดเจนในความรู้สึก ที่มี ให้เธอ ชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม ว่าคนคนนี้รักเธอเท่าไรแบบมันลงจังหวะไม่ถูก
ไม่เพราะดี เขินเขิน <laughs> ไอ้นี่ชอบเขินว่ะ
ไปนอนมา
อ้าวตั้งนั้น
จำคอร์ดให้หน่อยดิ
ฉันจำได้แล้วแหละ
ชัดเจนแค่ไหน
มันเหมือนเพลงนี่แหละ
สุดท้ายแล้วเธอต้องไป
ทำไมอ่ะ
จะไม่
และสุดท้าย
อ้าว
ลองดิ
และสุดท้ายแล้วเธอ
กดให้หน่อยดิ มี A C sharp minor B minor
ก็มันคีย์เดียวกันมันก็คงไม่หนีหรอก
6 8นะ
และสุดท้ายแล้วเธอต้อง
A C sharp minor อย่างสองจังหวะ
ถ้าเธอต้องไป
แล้วก็ F sharp minor มี
เพราะ
E minor แล้วก็ A อย่างละจังหวะ
อ๋อแต่อันนี้ไม่มี
ตึมตึมตึม
E minor E minor มันเอาลงมาได้ด้วยเหรอ
ส่วนใหญ่เพลงเร็วมันจะชอบติดอย่างเงี้ย ติดแบบ สมมติว่า อย่างเงี้ยนะ
คิดถึงเธอ อยู่เส
อ๋อ แล้วก็
มอ แต่ว่า ตอนนี้มันไม่มีเธออยู่ข้างๆกันชอบติด minor อ่ะ ชอบติดแบบแต่ว่าตอน
ก็สวยดีอ่ะ
ตึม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 เนี่ยชอบติดแบบนี้
ดีแล้ว สวยดี คอมเมนต์จะ ลองแต่งให้มันดูแบบ ballad ballad นิดนึง
ริวไม่ชอบอะไรประหลาดประหลาดไง
ballad ไม่ใช่ประหลาด
อ๋อ ประหลาด คล้ายๆกับเจอราร์ดปะ ที่มันนักฟุตบอลนะเตะป้อง
ไป
ผมมี รักใหม่ เฮ้ยสวยอ่ะ